ทุกคนตอนนี้คือเราก็กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็มีแจ้งเตือนมาจาก Twitter Blackpink อีกแล้วนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่าวันนี้เราเขาเรียกว่าอะไรอะดีเบตกับรุ่นน้อง ก็เถียงกับนางว่าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาปล่อยหรอกปุ๊บสี่ทุ่มมาค่ะสี่ทุ่มมาจริง เอาไงก่อน ตอนนี้คือไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรเนาะใน Twitter เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อุ้ยเป็นอะไรอะ Twitter บูดหรอ Twitter ฉันบูดหรอ โอ้ my god เธอเยี่ยวมากทุกคนฉันขนลุก มันคืออะไรอ่ะ มันคือโปสเตอร์ Countdown Live ใน V Live นั่นเอง อุ้ยจะบอกว่าชุดฉ่ำมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ฉันขอซูม โอ้ my god แล้วคือโหนเชือกแบบเนี้ยแก เอาไง Oh my god โปสเตอร์ยังปังขนาดเนี้ยแล้วเพลงอะเอาไงก่อน ฮัลโหล เราชุดคืออะไรอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเชือกเชือกปะเป็นเชือกเชือกเราเราอยากรู้มากว่าชุดอันเนี้ยเป็นของแบรนด์อะไร เชื่อว่าสไตลิสต์น่าจะเอามา customize อยู่ เอามาแบบตัดตัดเอามาตัดเอามาเปลี่ยนแบบทรงอะไรอย่างงี้ใหม่อยู่ แต่ใดๆก็คือแบบเฮ้ยฉันขอ save รูปเลยนะ ขอ save รูปเลยหนึ่ง แล้วก็ซูมดูแบบ เอช ดี แก แล้ว detail ตรงคอเป็น choker เพชร เป็น choker เพชร แล้วชุดคือมีความโป๊แบบ Oh my god แต่ก็มีมีความแบบ save ด้วยแบบเป็นสเตย์สีดำเนาะ ปกติคือไอดอลก็ต้องมี save อยู่แล้ว เพื่อไม่ให้มันโป๊คือแบบในใดก็คือชุด เอาง่ายๆคือกระเทย love สิ่งนี้ เชื่อว่าพี่นัทนิสามณีคือต้องตัดแล้วชุดนี้ เชื่อปะพรุ่งนี้ พี่นัทนิสามณีต้องสักหนึ่ง แกแล้วคือมีความแบบโหนเชือกตอนแรกคือ ตอนโปสเตอร์แรกที่ออกมาคือเราคิดว่าลิซ่าจะเต้นเป็น pole dance แต่อันนี้คือเซอร์ไพรส์สุดมีความเป็น แกรู้ปะเราเห็นโปสเตอร์เนี้ยเรานึกถึงอะไรแกรู้ปะฉันนึกถึงเพลงอะไร something ชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้แต่เป็นของเพลงของ Miley Cyrus ที่มีหนึ่งเพลง ที่มีอยู่เพลงหนึ่งที่นางเหมือนจะนั่งลูกตุ้มอะแกคิด แกนึกออกปะแกเคย เชื่อว่าทุกคนอะเคยดู แกมันจึ้งมาก ประทับใจ ตอนแรกอะฉันเถียงกับรุ่นน้องว่าวันเนี้ยไม่มีอะไรมาแน่นอนเพราะว่า วาย จี อะต้องปล่อยวันเว้นวันวันเว้นวันแต่นางก็เถียงฉันว่า วันเนี้ยต้องมีอะไรปล่อยมาเพราะว่ามันเหลือเก้าวันแล้วไง สุดท้ายก็ปล่อยมาจนได้ฉัน ฉันยอมนางเลยจริงๆฉันฉันขอยอมแพ้ในความจิตสัมผัสของนางต่างๆเดี๋ยวขอดู detail หน่อยอุ้ย detail เหมือนจะเป็นโซ่โซ่ด้วยปะตรงชุดอะ เหมือนจะเป็นเชือกเชือกโซ่โซ่ แต่ใดๆก็คือชุดเหมือนเหมือนจะเป็นหนังแล้วเป็นเชือกโซ่โซ่อุ้ยมันฉ่ำมากทุกคน พี่นันทิสาวันนี้ต้องตัดแน่หนึ่ง เอาล่ะทุกคนทุกคนแม่ๆทุกคนคิดเห็นยังไงกับชุดนี้โปสเตอร์นี้นะคอมเมนต์เมาท์มอยกับเราได้เนาะ ต้องการคนหวีดเป็นเพื่อนจำนวนมากจริงๆนะทุกคนเอาล่ะสำหรับการหวีดโปสเตอร์ อะไรนะ Countdown Live Comeback ของลิซ่าก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะซึ่งจะบอกรวมๆเลยคือจึงไม่ไหวนะคะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตุ๊ดติ่ง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ